จะเอาให้ได้ แมนยูยื่นข้อเสนอสู่ขอเดยองให้บาร์ซ่าพิจารณาแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอเป็นเงินรวม แปดสิบ ล้านยูโรให้กับบาร์เซโลนาพิจารณาเพื่อที่จะขอซื้อแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ชาวดัตช์แล้วตามรายงานของมาก้าสื่อดังของประเทศสเปนเดยองถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวกับแมนยูอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงต้องการดึงอดีตลูกศิษย์ของเขาที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกลับไปร่วมงานกันอีกครั้งขณะที่บาร์เซโลนาก็พร้อมปล่อยเจ้าตัวด้วยหากได้เงินที่เหมาะสมเพราะพวกเขาเนี่ยยังมีปัญหาด้านการเงินอยู่และกำลังต้องการทุนสำหรับการเสริมทัพเช่นกันแต่ติดปัญหาที่ว่าแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีไม่มีท่าทีสนใจจะย้ายไปเล่นให้กับยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเท่าไหร่นักโดยปัจจัยหลักเป็นเพราะแมนยูไนเต็ดจะไม่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม สำหรับข้อเสนอ แปดสิบ ล้านยูโรนั้นแบ่งเป็นการจ่ายทันที หกสิบ ล้านยูโร และแมนยูไนเต็ดจะเพิ่มให้อีก ยี่สิบ ล้านยูโร ถ้าหากเดยองทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ โดยว่ากันว่าเทนฮากได้คุยกับเดยองเป็นการส่วนตัวแล้วด้วย เพื่อจะโน้มน้าวใจว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญกับแมนยูไนเต็ดในยุคใหม่อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้บาร์เซโลนากำลังพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวอย่างจริงจัง